ครับกับผมคลิปวิดีโอของยอดเก้าหนึ่งหนึ่งนะคลิปนี้นี่เรามา แนะนำร้านอ่าเป็นร้านของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาเราได้มีโอกาสนะคบหาดูใจกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะแต่งงานแล้วแหละฮะ ไม่ใช่ก็เป็นร้านอุปกรณ์เปิด ตกปลาเปิดใหม่อันนี้อยู่ที่ราชบุรี ราชบุรีเนี่ยอยู่อ่าตรงนี้เขาเรียกถนนสมบูรณ์กุลนะครับอยู่ในจังหวัดราชบุรีในซอยอ่าศาลาการจังหวัดหรือในซอยโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ อ่าร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่เจ้าของร้าน นะฮะเป็นหนุ่มไม่ใหญ่มากไฟแรงนะ อือหืออ่ะมาพบน้องชื่ออะไร
ชื่อหินครับชื่อเล่นชื่อหินชื่อเล่นชื่อหิน
ชื่อชื่ออะไรนะ เราเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
เราเปิดร้านนี้
ครับ
เดี๋ยวถึงเดือนยัง
ก็หลายเดือนแล้วครับประมาณสองสามเดือน
หลายเดือนแล้วอ๋อสองเดือนแล้วใช่ไหมอ๋อนี่ผมตกข่าวใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
มีมีกบซุปตาจำหน่ายด้วยที่นี่แนะนำหน่อยร้านนี้ ฝากก่อนให้ฝากก่อนเลยอยากจะฝากอะไรที่คุณผู้ชมที่เขาเขาดูคลิปนี้อยู่ มาไม่ถูกมายังไงโทรเบอร์อะไร
ก็ โทรโทรเบอร์ติดต่อได้เลยครับศูนย์เก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าสี่
นะ
ครับ
มีสินค้ามีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลอม
ครับ
มีอะไรด้วยนี่มีอะไรด้วยมีทุ่น
ทุน ขนมปัง
ขนมปัง
ลำ
ขนมปังลำมีหมดเหยื่อปลอม
อ่ามีครับ
คันคันตกปลา
เยอะแยะ
มีมีอะไรนะคันตกปลานี่มีมีอะไรนะ ปลาบึก
เอาเบอร์อ่ะ
อย่าตกใจอย่าตกใจ มีคันปลาบึกปลาเกต
ครับ ใช่
มีเหยื่อปลอมมีไหม
มีครับ
รอบนี้ราคาตอนนี้เซลล์รู้สึกว่าได้ขายที่เซลล์อยู่
ใช่ครับ
ราคาขายถูกด้วย
ใช่ครับ
อือหือนี่ดูนี่นี่ถ่ายมาดูนี่มีตั้งแต่หลายยี่ห้อแต่ให้ยี่ห้อผมมาปุ๊บเจอของผมก่อนเลยนี่ทีขาคู่ นี่นี่นี่ตอนนี้กระแสแรงมากๆนะตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่นี่นะมีหลายแบรนด์นะ ก็เป็นเหยื่อปลอมนี่ที่ที่ร้านนี่ส่วนใหญ่เน้นอะไรมั้งหรือเน้นโดยรวม
โดยรวมครับ
โดยรวมมา
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ก็ อยู่ที่จังหวัดราชบุรี
ใช่ครับ
นี่ฮะ นี่มี โอ้โหเหยื่อเยอะแยะมากมายนี่เอ็นเอ็นมีหมดสายนงสายหน้ามีหมด นี่มีมีอยากอะไรจะแนะนำไหมอยากอยากจะแนะนำอะไรบ้าง อยากจะแนะนำอะไรเราเนี่ยเราเราเนี่ยตะกี้เราชื่ออะไรนะ
ชื่อยินครับ
อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวร้านนี้อยากจะพูดอะไร
พูดอะไรไม่
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออก
ทำไมถึงพูดไม่ออก
ไม่ได้คิดไว้
นี่เรามาสดๆนะคุณผู้ชมนี่มี มีอ่าสินค้าให้ท่านเลือกมากมาย ในนี้ก็สามารถ มาเลือกมาช็อปมาซื้อกันลดราคานี่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ถึงวันที่สิบสองเมษายน
สิบสอง อ๋อนี่ก็ไม่ไม่กี่วันนี้
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
แล้วแล้วหลังหลังจากนี้นอกรอบนี้ก็มาได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับ
ราคานี่คุยกันได้
ใช่ครับ
ไม่ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไป
ครับ
ราคามาตรฐาน
ครับ
อ่าแต่ยังไงก็ให้มาแล้วกันสแลดเบดยังมีอ่ะคุณผู้ชมบัตเบดบัตเบดสุด โอ้โหโอ้ยยังเก็บไว้อยู่อีกเหรอพี่ นี่ก็มาโอ้โห นี่ส่วนใหญ่นี่ นี่ดูดูป้ายนี่เขาบอกลดทั้งร้าน นะแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังมาซื้อได้ที่นี่ อยากจะฝากอะไรอีกไหม
ไม่มี
อือหือวันนี้เรามาแล้วนะที่จังหวัดราชบุรี มานี่มา ก็มา มาเยี่ยมนะแล้วก็มา ช่วยนะให้คุณผู้ชมได้มีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับจังหวัดราชบุรีเนี่ยถ้าหาร้านอุปกรณ์ตกปลาหรืออยากจะตกปลา หรืออยากจะเริ่มต้น ที่จะตกปลาหรือมาสอบถาม มานั่งคุยมามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มี มีสินค้าให้ท่านเลือกมากมาย นะนี่มีนี่ลอกนี่คุณดูเอาเองแล้วกันผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ กับพวกลอกแบรนด์เหล่านี้ แต่คือผมนั้นอ่าได้แต่แนะนำแล้วก็ ให้ท่านมาลองเลือกลองเข้ามาคุยดูเองนะนี่ดูคนนี้ใครไม่รู้ <laughs> พี่เป็นใครในนี้เอาเข้าร้านเหรอ
มาเป็นเพื่อน
อะ
มาเป็นเพื่อน
ร้านเนี่ย ช่วยซื้อผมหน่อยนะ
ครับ
นี่นะกบซุปตา
ได้ครับ
นะถีบขาคู่
ตอนนี้ตอนนี้ทีบทีบไปแล้วทั่วประเทศครับ
นะอยู่ตรงนี้ นะ
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
นี่ฮะมาไม่ถูกมาที่นี่เลยนะคุณผู้ชม ฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งเบอร์อะไรฮะ
ศูนย์เก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าหกสี่
ติดต่อใครติดต่อใคร
Hintt ครับ
หล่ามาไม่ถูกนี่ให้โทรมาเลย
ใช่ครับ
นะรับรองมามาถูกแน่นอน
ครับ
มีสัญลักษณ์นี่ป้ายป้ายผมตัวเบลเลอร์เลยนะ
ครับ
กบซุปตา อ่ารักผมชอบผมเกลียดผมมาได้เลยนี่นี่ <laughs> พี่ผมไม่น่าพูดอย่างนี้ มาให้มาให้มากันอ่ะนะเป็นเป็นอ่าร้านอุปกรณ์ตกปลาที่อ่า มีอุปกรณ์ให้ท่านนะเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกนะยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับร้านร้านนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย
เค เค Fishing ครับ
เค เค Fishing
ครับ
นะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้เราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ